เฮ้ยเอามาดิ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 
ต้องมาแล้วมันถือพี่อยู่
ตกตก
ตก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 
หน้าโรงพยาบาลแฟนนะพี่มีเคสเพื่อนอยู่ เกิดไม่ขึ้นเลยใครใครผ่านเอาอะไร
ไหนแล้วเพื่อนเออ
กำลังกำลังวนข้างล่างสะพานเลยเพื่อน
เดี๋ยวนี้ตรงนี้ตรงนี้
เย็น จีดิกดจีดิเธอตรงไหน
วะแตกหมดแล้วนะ
มันแตกยังแตกยังแตกบ้างยัง
สายแตกแล้วนะแตกหมด
โดนไล่นะช่วยขัดกูหน่อยดิ
ใครช่วยขาดอ่ะเธอได้ปะ
ตรงไหนเธอ
กูกูกูเดี๋ยวกูขัดให้ แต่อันนี้มันจะได้แล้วนะเคสเลมโบอ่ะ มันแตกหมดแล้ว
อาเธอจะโดนนะถ้าเธอโดนจับคือซวยนะ
เธออยู่ไหน
เพื่อนเนี่ย
ฮะ
มีเคสเส้นเขาน้ำมันครับ
ลุงทีอยู่ใกล้เธอป่ะเธออยู่ไหนวะ
อยู่มันไปไหนเธอรายงานดิ
เดินเนี่ยวนอยู่เนี่ย
เออไหนวะ
เฮ้ยไอ้ปืนมันอุ้มศพมาช่วยเคสที่เฟยเยอะเลยนะอยู่ปั๊มหอย
พี่อุ้มขาดอุ้มอุ้มอุ้มไล่เคสเลยเหรอ
อุ้มห่อเอออุ้มห่ออะไร
ไอ้เคสแลมโบไปไหนแล้วอ่ะเหมือนจะ
อยู่อยู่เหินเหิน TikTok เหิน TikTok
ใช่ป่ะลุง
เหิน TikTok เหิน TikTok
ตามไว้ตามไว้ลุงตามไว้
หลังขวาอย่างเดียวนะเพื่อน รอยิงรอยิง
ตำรวจมาพอดี
อยู่ไหนแล้วลุงที
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกมแล้วเหิน TikTok เหิน TikTok
สะพาน
มันสะพานเหิน TikTok เออใช่
ขึ้นมา
รีบปิดรีบปิดรีบปิด
วิชั่นดำผมนะวิชั่นดำผมนะ
ที่ตอนดำอยู่นะไอ้คัส
ตัวได้นะเว้ย
ไอ้เซลอะ
เดี๋ยวให้มันเหิน ไป
ไป พังแล้วเพื่อนไปเอาศพมาดิ
ตกตกตก
เอาศพมาดิเอาศพมาดิให้ตำรวจ
ตำรวจให้ตำรวจเลยตำรวจเลย
สวย
เห็นไล่อยู่ปะครับ
ไอ้เฮีย
ตกตกอีเลียตอนดำตก
ปลดเข็มขัด
พี่พี่เสกกับอยู่เขาแลนด์ม่วง
เราจะเอาต่อเหรอ
เฮ้ยกูอยู่
ไปช่วยก่อนได้ปะ
กูสองเคสกูสองเคสตึกบุญแตกนะเคสตึกบุญแตกนะ
โอเคโอเค
ทีซ้ายกูเต็มบบ
แล้วเซลเซลหน้าอะไร
ตัดตัดยางคาเมโลมันก่อน
ตัดยางตัดยางทำมาโลกก่อน
แตกหลังซ้ายแตกคาเมโลหลังซ้ายแตก
พี่ขึ้นไป
คาเมโลเดี๋ยวผมเอาคาเมโลนะหลังซ้ายแตกแล้ว
นะพี่อยู่ไหนนะ
วิชั่นดำใครวิชั่นดำใคร
วิชั่นดำผมลุงผมบอกไปแล้วผมเอง
ยืนมาตามไปแล้วพี่เออคาเมโล
ไปไหนตามนั้นตามมาไหน
คันนึง
มายิงพีวางวางยิงพีใครวางหรือมันวางยิงพีมันตึกโหล
โอ้มันวาง วี เอ็ม พี
เฮ้ยมันมันรู้ได้ไงว่าเราจะขึ้นไปข้างบนวะ
ไอ้ยูมันอันนี้อยู่เปล่า
ลุงลุงลุงต้องขึ้นลุงบนต้องขึ้นลุงบน
พวกมันนะอยู่ในตึก
ของพี่เฟกก็อยู่แถวเขาแลนม่วงเลย
ยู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 ยิงยิงยิงให้กูหน่อยเพื่อนยิงให้กูหน่อยเพื่อน
อยู่ไหนพี่โหลพี่ดอยพี่อยู่ไหนพี่ดอย
กูกูกูเอาเววิชั่นดำมีมันอีกโอ้ยเฮียเอ้ย
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย
ไอ้ดอยไอ้ดอยไอ้ดอยฟังกูนะดอยฟังกูนะเอาไปเอารถไปแจมเอารถไปแจม
ตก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 
ตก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 
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากเก่งมากรีบแจมนะดอยรีบแจมนะรีบแจม
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
ใครใครมีแจมบ้างปะใครใครมีแจมบ้างป้าในเมือง
เฮ้ย
หนูอยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มันเอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไป
แดงขาว
ยิงมันก่อน
ขาวหน่อยแดงขาวหน่อยขอแจมนึง
ไปลองไป
เอพีเอลอ่ะอยู่เขาแลนม่วงด้วยไล่ฮะ
นะตอนรอชุบนะ
เฮ้ยพวกมึงกลุ่มใหญ่มึงไปฆ่าตรงนั้นได้ปะฆ่าตรงตึกปูนได้ปะมันน้อยเว้ยมันน้อยเว้ยมึงฆ่าได้นะเว้ย
รู้แล้วรู้แล้วตำรวจมันเยอะ
มึงมึงฆ่ามันได้ปะมึงฆ่ามัน
ข้างบนได้ไหมข้างบนข้างบน
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ข้างบนสุด
กูอยู่กูอยู่กูอยู่ถึงแล้ว
เปิดกี่ทำบนเพื่อนเพื่อนมันตายเยอะนะเพื่อนมันตายเยอะนะพี่ทำบนอ่ะ
หน่อยมาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยกูขอคนเล่นหน่อย
มามาเลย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 
เดี๋ยวผมตามกัน
ไหลไหลลงเล่นไหลลงเล่นกูยิงให้ไหลลงเล่นลงเล่นลงเล่น
ตรงไหนวะ
พี่ผมโดนผมเคสว่ะในเมืองอ่ะ
กูหน่อยกดกูหน่อยมันจะวิ่งออกมันวิ่งออกไปข้างหน้าคนนึงมันออกไปข้างหน้าคนนึงมันออกไปข้างหน้าคนนึง
โดนตำรวจหรือเพื่อน
ตำรวจตำรวจ
มึงหนีลงน้ำเลยเธอปล่อยเคสหลุดไปเลยไม่เป็นไรได้เคสเพิ่มเราได้เคสเพิ่มเว้ยเราได้เคสเพิ่ม
ยิงให้หน่อยฮัลโหลไอ้เหี้ยไม่มีใครยิงให้กูเลยข้างในข้างในฮัลโหล
เข้าไปช่วยเดี๋ยวเข้าไปช่วยใจเย็นพี่
มาช่วยหน่อยดิ
โดนยิงแก้แก้แก้ปืนบนรถหน่อย ผมยิงยิงหน่อย
ไม่ไม่ขอข้างล่างก่อนข้างล่างเยอะมาก
ปืนล่วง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 บนรถล่วงมามามาดิมาดิมาดิมาฝั่งนี้ดิ
เพื่อนสวยเพื่อน
เราข้างหลังเราข้างหลังมันเล่นหมดบนอ่ะ
เฮ้ยพี่อยู่ตายพี่อยู่ตายเฮ้ยต้องมาต้องมาต้องมา
อะไร
ยิงให้ตก
เฮ้ยเอามาดิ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 
ต้องมาแล้วมันถือพี่อยู่อยู่
ตก
ตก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 
นี่ไงชั้นไหนพี่ชั้นไหน
คนนึงคนนึง
ชั้นบนสุดมีชั้นบนสุดมี
มันโดดมาตายมันโดดมาตาย
ผมผมมาจาก
กดโก้ลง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 
ยิงตก
มันโดดลงไป
มาเติมนะมาเติมนะเพื่อนมาเติมแล้วนะ
บนข้างบนสุดข้างบนสุดพี่
ยิงยิงยิงพี่ชุบนี่พี่ชุบ
เฮ้ยมาวิ่งให้โถแต่พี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 ่
ถึงน้ำว่ะพี่
ให้ไปรวมไหนครับหรือว่ายังแยกอยู่ปนมันปนมันปนมันปน
ตายโง่ไอ้สัส
ตึกปูนตึกปูนแตกไปอยู่
ได้ได้
ไปอยู่ อะไรตายปะ
มาไหวไหวมา
รีบมารีบมารีบมารีบไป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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วน
มาแล้วมาแล้วพี่ผมเล่นปืนบนรถให้นะ
ตัด เอ ดี ดิตัด เอ ดี ได้ปะตัด เอ ดี ได้ปะตัด เอ ดี
ใครว่างมาตรงนี้นะคาซ่า
ดีวายดีวายจีกูจีกูดีวายจีกูใครมือเปล่ามาจีกู
ไอเธอเกมมากเธอ
มาตึกปูนนะคาซ่า คาซ่ามาตึกปูน
ชุบแล้วนะไอ้มาชุบแล้วไอ้มาชุบแล้ว
กูโดนยิงกูยิงตัดกูยิงตัดกูยิงตัด
ไหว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 
ข้างบนเคลียร์แล้วพี่
เล่นกันดีๆ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนแป๊บนึงนะมึงฟัง
ไปกูไปกู
ขอหนึ่งคนมาคัดออฟอาร์เธอร์ออกคุกขอหนึ่งคน
ปุนปิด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 
แสดงตัวหน่อยเร็ว
ปุนปิดปุนปิดปุนปิด
พี่พี่ไปไม่ได้นะพี่อยู่ตึกปูน
ขับวิชั่นอยู่
เองผมเองชั้นสองผมวิชั่นผมวิชั่นผม
อยู่นั่นแหละเหี้ย
มึงไหวนะมึงฆ่าได้หมดนะไอ้เหี้ยมึงฆ่าได้หมดนะ
มึงฆ่าหมดเนี่ยไหวไหวไหว
ฆ่าได้หมดแล้วมึงห่อแม่งเลยเหี้ย
เหี้เหี้ย ดีมีหน่อย
เสาสิบเสาสิบ
ผู้หญิงตายยังผู้หญิงตายยัง
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงตัดไว้หน่อยตัดปืนให้หน่อย
ยิงรถสี่ดิ
ปืนรถปืนรถรถสี่รถสี่รถสี่
คาเมโลมันป่ะคาเมโล โลตกเอ้ยเอาคาเมโลเพื่อนเราเหรอ
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
เพื่อนเราเพื่อนเราโทษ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  ไหวเร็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 ว รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
ตรงกูตกตรงกูตก
สวยสวยสวย
มาหน่อยมาหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวรอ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 กูเปลี่ยนมีดรอรอรอ เรียกปืนมันมา
เอาขึ้นเอาถือปืนเอาศพขึ้นปืนเอาศพขึ้นรถไอ้ศพขึ้นปืน
พี่ลักกี้
เข็มขัด
ลักกี้บนรถ
แล้วอีกแล้วพี่เอาเนี่ย
มึงก็ศพขึ้นรถมึงก็ศพขึ้นรถมึงก็ศพขึ้นรถ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เอาเก้านะมีใครมาปะ
ก่อนเธอแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เพื่อนตีอยู่แป๊บ
มีใครอยู่บ้างเห็นเคสหนึ่งเล็กตอนแตกหนึ่ง
ไอ้เพื่อนพี่รถเอาเอามีคันหนึ่งปะ
ตรงนั้นหมดหรือยังตรงนั้นหมดหรือยัง
ก็หน่อย
ให้ผมเอาเคสคาตีไปให้คนอื่นปะ
อะไรนะเอ้ยกูเจอกูเจอกูเจอเฮ้ยมึงมาดิมันมันห่อเพื่อน
ขายสุสาน
ที่ไหนที่ไหน
เธอทางขายสุสานเธอคันนึงเธอ
ที่ไหนลุงที
รถมันลบรถมันลบสี่ตัวเลยรถมันลบสี่ตัว
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
เธอตรงจีพี่เธอ
ตรงจีกูจีกูจีกู
หนึ่งจีหนึ่งกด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 
สามไม้สามไม้
ไหนพี่อยู่ตรง
มันมันเสียมันเสียมากสี่ตัวเลยสี่ตัวเลย
ไปลุงกำลังไปอย่าเพิ่งกระเติก
กระเติกลุงอย่างกระเติก
ไม่เคยกระตากครับ
กดไว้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 
ผม กดที่อะไรสี่ตัวถือปืนหมดไอ้สัตว์
เสียมากคือไงเนี่ย
มันเสียมากรถมันหายไงรถมันหายโง่จัดโดนรถลบหรือเปล่าหรือขับรถตกน้ำ
ใครอยู่หน้าเลเวลเขียวป่ะพวกเรา
เฮ้ยแต่เพื่อนมันมารับแล้วว่ะเพื่อนมันมาคันนึงว่ะมันได้ไปคันเดียว
แท็กดำนี่เราป่ะที่
ปาไปก่อนลงใหญ่มันขึ้นมันมีทั้งสี่คนมันขึ้นไม่หมดหรอก
มันขึ้นไม่หมดไงมันก็รีบมาสิ
เองเหรอ
ยูมาว่างป่ะคาซ่ามันเคยว่างป่ะพี่ไม่มีรถป่ะ
มันยังอยู่ตรงจีเลยนะมันวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยกูนึกว่านักวิ่งมาราธอน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปใจเย็น
อยู่ตรงแลนม่วง
เป้า
รอดนะตำรวจเต็มเลย
เฮ้ยเคสเคสอยู่กับกูเคสกูกูตัวนึง
เออหนึ่งไม้ลุงไม้หนึ่งไม้
จะถึงแล้วปั๊มไดโนแล้ว
ว่างไหมจี
มีเคสเพื่อนอยู่นี่ด้วยหนึ่งเคส
เราเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่า
ไอ้เคสห่อรถดับโบข่าวนี่เพื่อนเราปะ
เคสลุงทีอยู่ตรงไหนวะ
ลำโบขาวกู
ตกน้ำเลยมันกดสองรอบแล้วนะที่เดิมอ่ะ
เขาเหรอ
มันอยู่แถวเขาผีอ่ะ
เคสลุงทีอยู่บนเขาเหรอ
ไปดูดิ
เอออยู่บนเขา
อุ้ม
แล้วมันก็อุ้มอยู่เนี่ย
ตรงกูมีสองตัวนะตรงกูมีสองตัวนะวิ่งตอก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 อยู่
มีใครว่างไหมครับขอรับคนนะครับ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไอ้
ร้านตำรวจให้ได้ไหมพี่
ร้านร้านเสื้อหลังสอนอ
หลังหลังโรงพยาบาลวัดหลังโรงพยาบาลวัดพาตำรวจให้หน่อยพี่
ไอ้ไลท์มายิงให้กูก่อนไลท์
ร้านเสื้อหลังสอนอ
อันนี้เราใช่
ส่งส่งจีมาหน่อยหกหนึ่งหกหนึ่งสองแปดห้า
ไม่มีโทร
ไอพี่ลงลงเนินมาอีกได้ป่ะพี่พี่ไลท์ลงลง
เพิ่งอย่าเพิ่งตามไปขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนน้องขึ้นมาก่อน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 พี่ตามไม่ได้นะ
สอนอหรือข้างหลังสอนอ
พี่บ้านบ้านเราใช้ได้ใช่ป่ะ
ตามเลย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 
เฮ้ยหลังหลัง
เหรอ
หลังคุกพี่หลังคุกหลังคุกพี่
เฮ้ยฮัลโหลตรงไปเลยเกมนะกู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 นะ
ไม่ได้ว่ะพี่เยอะมากเลย
สองคนนะพี่ถึงสองคนนะ
ร้านร้านเสื้อหลังคุกครับพี่
ไหนวะ
เป็นไงบ้างไอ้ตัว
เฮ้ยกูอยู่ริมน้ำกูอยู่ริมน้ำเนี่ยมีเคสเพื่อนมาดิ
พี่วิ่งเมื่อกี้ไปไหนไรไรพี่พี่เดี๋ยวพี่มาศพกับผมได้นะผมมีสองศพพี่
แบแบไม่มีรถรับพูดหน่อยดิแบ
คิวมันปวด
พี่เมื่อกี้คิกเกอร์สีขาวมารับผมหน่อยดิ
ไอ้มารับเพื่อนหน่อยไร ที่เดิม
ลิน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  ลิน
ว่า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  ที่อยู่ตรงนี้ป่ะที่ตึกม่วงว่าแลนม่วงอ่ะ
อยู่ตรงแลนม่วงมันแคมป์
เฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนดิเอ้ย
อยู่ไหน
ตรงไหนลุง
อยู่ไหนลุง
ริมน้ำริมน้ำตรงจีตั้งนานแล้ว
ขอจีขอจีลงใหม่ดิผมเพิ่งมา
จีหมดจีหมด
ริมน้ำฝั่งไหนลุง
ริมน้ำใกล้จีกูตอนแรกเลย
มันมันมีคนมากด
มึงจับไปก่อนนะกูช่วยลุงทีก่อนกูหาก่อนมึงยุ่งแกอยู่ตรงไหนวะ
ริมน้ำลุงจากจีเนี่ย
ใกล้ใกล้
ไปทางไปทางเดบิวเขียว
มาริมน้ำเลยเดี๋ยวไปเขียวเดี๋ยวเขียว
พี่อยู่เกมไปพร้อมมันนะเว้ย
ไอ้ดากอนลีนี่พวกเรา
ฮะ
แตกแตกหลังซ้ายแตก
มันมันทิ้งศพลงน้ำเลยแป๊บนึงนะ
ใช่หลังแตกหมดนะ
ช่วยยิงหน่อย
พี่อยู่ตอนนี้เราเอาเราเราทำอะไรต่อพี่
เฮ้ยไปชุบเพื่อนดิเพื่อนน่าจะตกอยู่ในน้ำอ่ะ
ตกตกตก
ในน้ำสองห่อ
ไอ้กูจับแลมโบอยู่กล้วย
หน้าซ้ายแตกอะไรแลมโบหน้าซ้ายแตก
หลังหลังก็แตกแล้วเพื่อนหลังก็แตกแล้ว
ใครไล่คิดอยู่ใน
ร้านเสื้อผ้าออกมาออกมาข้างหลังสิ
ผมผมอยู่ในเมืองว่าไงพี่
หลังร้านเสื้อผ้าเสื้อผ้าหลังร้าน
หลังขวาแตกไร
แตกแตกสามนะทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยมีอีกห่อนึงในน้ำมีสามห่อ
เสื้อผ้าอยู่ไหนชุบเลยมึงชุบเลยมึงชุบเลยเดี๋ยวฟังหน่อยน้อง
ไอไอรินมึงอยู่แลนด์ม่วงเหรอเพื่อน
กูรอดแล้ว
หมายถึงว่ามันมันอุ้มมึงไว้บนเขา
ใช่
รับหน่อยรับหน่อยรถรถล็อกรถรถ
โอ้ย
โทษทีโทษที
พี่คอนเฟกพิษพี่พี่คอนเฟก
ว่า
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ก่อนก็ได้พี่พี่อุ้มก่อนเลย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงฟังก่อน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 รถติดรถติดมาหน่อย
ขอใช้วอหน่อยติดรถติดมาหน่อย
ว่า
ไล่ไล่ไปเลยเบลตรงนี้มีปืนละเดี๋ยวกูส่งให้ คนมาช่วยปั๊มได้
เอาไปห่อเลยนะเฮ้ยฮัลโหลรถสี่มึงมึงแยกกันได้ปะเยอะไปเปล่ารถหมื่นห้า
ออกคุกไม้
แกนโดนจับนะแกนโดนจับนะรอคัดที่คุกหน่อยดิ
แกมาช่วยได้ป่ะแกนเราแป๊บ
ไม่ได้
จับที่ไหนบอกได้นะ
แกมายังไร
เพราะมีเคสอยู่ตัวนึงลงเกลือลงเกลือนั่นเกลือไปด้วยดิใครใครไม่ได้ใช้ของอ่ะ
พี่ได้พี่ได้ไปลงเกลือหน่อยไปเอเลี่ยนเอเลี่ยน
ใครอยู่วะ ถ้าขอคนนุ่มไปหน่อยคนนึง ผมวักผมวักผมต้องตม
สาวสามสาวสี่อ่ะมันมันผ่านเลเวลเขียวไปนะมันผ่านเลเวลเขียวไปนะพี่
เฮ้ยลิฟใครมือว่างไปช่วยคาซ่าอุ้มคนหนึ่งที่น่ะ
เอ้ยมันอยู่หน้าโรง
ไหนอยู่ไหนวางวางใครมือว่างปะ
หน้าโรงพยาบาล
วางวางอยู่ไหน
หน้าโรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลในเมือง
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปะ
เพื่อนอย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อขอกู้เคสก่อนกู้เคสอย่าเพิ่งห่อนะขอกู้เคส
เคสเพื่อนเหลือเจ็ดนาทีนะพี่
ในคุกในคุกรอนะเดี๋ยวเข้าไปนะ
สองสาม
ใครอยู่แถวบ้านคาซ่าป่ะมีเคสหนึ่งแตกสี่
ผมเมื่อกี้เหลือล่าสุดสิบ
อ่ะเดี๋ยวผมไปพี่เดี๋ยวผมไป มาตีมาตี
เกกำลังไป
สวย
เดี๋ยวแถวนี้นะ
อุ๊
อ่าเส้นข้อหมูแล้วข้อหมู
เฮ้ย
โอ้เลย
กำลังไปหาพี่ชาร์ป
เข้าหมูเข้าเมืองเลยเนี่ย
ลองล่างเลย
ใครเอารถสีชมพู
ผมได้เคสพี่แทนแล้วนะ ผมมาเอา
ลองล่างเลยลองล่าง
เฮ้ยมันเกมเยอะไอ้แกนแกนมึงติดคุกกับมันปะ
ต้องมา
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ต่อพี่
ติดอ่ะมันเพิ่งเข้าอ่ะมันเพิ่งเข้าอ่ะ
แอบอยู่
ไอ้เหี้ยกูน่าจะเกมนะ ไปรอกูเลย
จะตั้งพวกครับพี่
เฮ้ยเก็บคุกได้ปะเก็บเก็บคุกเก็บคุกเก็บคุกเก็บตัวที่คุกเก็บตัวที่คุกมาเก็บตัวคุก
ได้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 
กูเกมกูเกมกูเกม
คุกมาใกล้คุกมา
ข้อหมูอ่ะ
สองสามพี่เดี๋ยว
ข้างบนข้างบนข้างบน
เธอเธอพี่พี่อยู่ใกล้แล้วพี่อยู่วิบากแล้วขอ
พี่ชาร์ปตอนนี้ยังไงอะไรยังไงตอนนี้
ไม่มีว่ะพี่จีกดไปแล้วอ่ะไออากินะอากินะผมแตกสี่แล้วอ่ะมันก็แตกสี่เหมือนกัน
โอเค
อากินะร้านขายผลไม้อะพี่
เฮ้ยสรุปคุกคุกเอายังไงคุกอ่ะ
ยาวมันขึ้นเขายาว
ไอ้เหี้ยรถติด
คาซ่ายังไม่หมดนะเหลือสองเคสนะเว้ยอยู่นอกเมืองเหลือสองเคส
แม่ล่าสุดอยู่ไหน
มันตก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 ปลาไหลตก
ปลาไหลดิปลาไหลดิลงเอาปลาไหลคนนึงดิ
ต้องผมพวกมันเยอะเลย
เฟอร์เฟอร์มันคาตีนเพื่อนเราอยู่นะ
เติมนะพี่ยูมันเยอะมันกลับมาแล้วอ่ะประมูลมันประมูล
เออมึงมานี่หมดเลยมึงมานี่หมดเลย
เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะน้องเพื่อนเราเยอะ
กำลังขับไปอ่ะรอรับได้นะ
เออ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 
เออมันก่อนเลยครับ
มาแล้วนะมาแล้วทิกเกอร์มา
เฮ้ยมึงบล็อกดีๆมึงบล็อกดีๆมึงบล็อกดีๆจูนเนปจูนแตกสามแล้วพี่เนปจูนดำไม่มีสปอยเลอร์อ่ะ
ไอ้นี่คนที่ชื่อขึ้นมาล่าสุดนี่เพื่อนมันปะเพื่อนเราเพื่อนเราพี่ไอ้แซค
คนไม่มีสปอยเลอร์แตกสามแล้ว
ช่วยจุ๊บเพื่อนดิ
เอ็นเซียนะเอ็นเซียมันมานะ
คิวไม่ใช่เหรอสามสองเนี่ย
ตกตก
เฟอร์แตกแตกตกตก
เฟอร์ไปไหนแล้วอ่ะ
สองตกสอง
แท็กอะเฮ้ยแท็กอะแท็กอะ
ยกไป
เหี้ยข้างบนนะเฮ้ย
มันหมดลงท่อพี่เฟอร์หมดลงท่ออยู่ข้างล่าง
มารับหน่อยรับหน่อยเพื่อนมันมาประมูลมาไหนปะ
เฟอร์อยู่ตรงนี้นะเฟอร์อยู่ตรงนี้เฟอร์อยู่ตรงนี้อยู่ไกลอยู่ไกล
เยอะมาแล้วนะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ปะตบ
วู้ไม่มันเลย
ลงเล่นหน่อยเว้ย
เอ้ยอะไรวะ
เอาเฟอร์ดิ จับเฟอร์ให้ได้ปืน
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ให้หมดในวอลมาให้หมดในวอลมาหมดใหญ่
มาดิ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 
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
หน่อยได้ไหมคนอุ้มไปไปไหม
โอ้ย
ด้วยมีห่อด้วยมีห่อด้วยรถกบ
ตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้วมีกบแล้วกบแล้วพี่
มันหนีนะ
วงวงวงเอ็มพีวงเอ็ม
ไฟไฟพังแล้วมีประสบเพื่อนอยู่
ฮาติน
เพื่อนไปนะมันรับเพื่อนไปนะมันรับเพื่อนไปนะ ยุบยุบผู้หญิงมายุบผู้หญิงผู้หญิงมายุบตรงรถอ่ะ
สวยตีหัวเพื่อนทำไมล่ะ อีหนูชุบดิ
อีตอนกู
แถวบ้านเรา
ยิงมันข้างหน้าวิชั่น
ไม่ต้อง
เห็นล้ม
พออะไรก่อน
พี่อันสวย
ข้างซ้าย
น้องไฟมันจะพังมึงดันเข้าอิมบิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแทงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่แดน
เอ้ยมันมันจะชุบเพื่อนเห็นไหมมันจะชุบเพื่อน
เต็มเลยอ่ะพี่ ลิศ
เอ้ยยิงปืนข้างหลังเอ้ยยิงยิงไม้ข้างหลังหน่อยครับ
เห็นปืนมันไหมยิงไปปืนมันไหม
โคตรเยอะเลย มากเยอะมาก
มาเติมมาเติม
เติมเยอะมาก
มาเติม
มากมาก
มันถือศพเพื่อนอยู่เยอะเอาศพเพื่อน
มามาจีนี้จีนี้
บนบ้านเรามี
เอา ไอ้เหี้ย
มันถือศพเพื่อนถือศพเพื่อนขึ้นรถ
โอ้ย ตีหัวกู ไอ้เหี้ย
ยิงหน่อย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 เห็นไหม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 
กูชุบน้องนะกูชุบน้องนะ มึงเล่นมึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว
ตายไม่ตายไม่ตาย อีกแล้วพี่กู
โอ้ยไอ้เฮีย จะมาช่วยเพื่อน เวน
บอกไหวแล้วกูอยากจะขับเป็นภาษาอิตาลีไอ้เหี้ย กูไหนไหนไหนหนีห่างตกตนเนี่ยหนีห่างตกตนเนี่ยมึงไหวเหี้ย ตายควาย ไปไปสอบไปสอบไปสอบไปเล่นไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อเล่นต่อเลยเล่นต่อไหวแล้วเหรอไหวแล้วเหรออันนี้คือไหวมึงแล้วเหรออันนี้คือมึง
หนีไปไหน มึงหนีแล้วมึงมึงหนีไปไหน
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
พี่จุกอันนี้พี่จุกอันนี้พี่จุกอันนี้
มึงรู้จักกูไหมนี่
มึงหนีไปไหน
ปักล่าโมชิวนี่มึงรู้จักกูไหมนี่
พี่จุกอันนี้
มึงไหวแล้วมึงหนีไปไหน
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไหวแล้วหนีไปไหนไหวแล้วมึงหนีไปไหน
บีพี่ถือแล้ว
ขออนุญาตเรียกเป็นทีมสีขาวกับทีมสีดำนะครับ
ไปรับรับที่สกายหน่อยได้ไหมรถผมต้องพาทุกคัน
ทั้งสองอ่า
สกายเดี๋ยวพี่บีไปรับแทน
ผมไม่
รอฮอดับก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ผมไม่ออกหน้าเลย
เหมือนเหมือนกีฬาสีเลยเนาะ
กีฬาสีเฉย
มีใครยังไม่ไปรับไหมพี่ผมได้ไปรับพี่
พร้อมแล้วนะครับ
ครับ
ผลการว่าทีมสีดำเป็นฝ่ายชนะนะครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสี่ต่อหนึ่งนะครับมูลค่าความเสียหาย สี่สิบล้านสองแสนครับ ผู้แพ้จะได้ protect สิบห้าวันผู้ชนะได้เจ็ดวันนะครับ ทั้งสองทีมรับ protect ทั้งคู่ไหมครับ
รับครับรับครับ
รับครับ
สีดำรับครับ
สีขาวแล้วครับ
รับนะ
อันนี้มันรับเป็นสีใช่ไหมครับ
ได้ แยกได้ครับ คือที่ผมเรียกเรียกเรียกเป็นทีมเพื่อให้แบบไอ้นี่ง่ายครับ
LITTUNG ไม่รับครับ
คาซ่าคาซ่าก็น่าจะรับ
คาซ่ารับใช่ไหม
รับค่ะรับ
คาซ่ารับครับ LITTUNG ไม่รับ
อือหือ
ทั้งสองมีอะไรจะคุยเพิ่มเติมกันไหมครับ เกี่ยวกับการเล่น
ของลิฟของ สีดำมี ไม่น่ามีกับสีขาว ไม่มีครับมีมีแค่กับหน่วยงาน
คาซ่าไม่มีเอ้ยคาซ่า LITTUNG ไม่มีครับ
น็อกที่วายไม่มีครับ
อ่าถ้างั้นจะคุยกับหน่วยงานไหนครับ
ทั้งคู่ครับ
โอเคครับ ถ้างั้นอ่า ขอขอตัวแทนรับเหรียญบาบายาก้าครับ แล้วก็คืนเมกาโฟนเลย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุยกันหน่วยงานต่อครับ
เออคืนเมกะโฟนทางนี้เลยครับ
รับเหรียญบาบายาก้าทางนี้เลยครับ